The law of karma. Remember this. In your mind, avoid the bad. Do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle. Samsara, there is no way to get away under the law, the law of karma. ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาที่มีความรู้สึกอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ที่ดีๆที่บังเกิดขึ้นกับชีวิตซึ่งหากใครจะล่าเรียนแบบ mm hmm. ก็ไม่ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับลูกทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์มานานถึง12ปี มีความรักและชอบในงานด้านนี้มากทั้งๆท,ท,ที่จบมาทางด้านกฎหมายปัจจุบันดำรงตาแหน่งที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงคือเป็นผู้มุในการฝ่ายการตลาดของบริษัทต,ต้องดูแลแทบทุกเรื่องจนบางทีรู้สึกกดดันมากเพระโจทย์ของลูกคือ ทำอย่างไรหรือวิธีการใดก็ได้ให้ขายบ้านได้แม้จะอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ทุกอย่างที่ไม่อํำนวยและภาวะการข่งขันทางการตลาดที่สูงมากเพราะทาเลข,ของโครงการบ้านที่ลูกจะต้องขายให้ได้นั้นนะ่ะถูกแวดล้อมด้วยโครงการระดับใหญ่ๆห,หรูหราอลังการ ลถมีชื่อเสียงที่ยอมรับกันในระดับท็อป5แถมโครงการของลูกเมื่อเอาไปเทียบกับคู่แข่งแล้วราคาค้อนข้างแพงกว่ามากอีกทั้งภายในหนึ่งไตรามาสลูกจะต้องขายบ้านราคาประมาณหลังละเ7ล้านบาทให้ได้ทั้งหมด12หลังกับ84ล้านตามเป้าที่ตั้งไว้ ซึ่งสภาพเศรษฐกิจแบบนี้หากขายได้ก็หืดขึ้นคอทีเดียวกว่าจะขายได้และละการเวลาก็ผ่านเลยไปกลืนกินสรรพสิ่งไปเรื่อยๆ <c oughs> กระทั่งปลาก็ไปได้สองเดือนแล้วครับแต่ลูกกลับขายบ้านได้เพียงแค่หลังเดียวจะลูกรู้สึกเฉาชีวิตกดดันขนาดนั้นเลยครับรู้สึกเครียด จกระทั้งตอนสายวันที่๒6กุมภาพันธ์เจ็ดลูกก็ได้ทราบข่าวว่าที่วัดจะมีการถวายปัจจัยไปเดียวคุณหลวงพ่อเพื่อทำบุญเสาแก้วพันปีลูกจึงไม่รอช้าเรีบบึงรถมาทันทีเลยครับเพื่อทำบุญให้คุณพ่อคุณแม่และที่ลืมไม่ได้คืออธิษฐานจิตให้ขายบ้านได้แถมท้ายด้วยการขอให้โรคที่เป็นอยู่ หายในฉับพลันด้วยครับเอาหลายอย่างเย่าย <c oughs> หลังจากทำมนเสร็จก็กลับไปภายในวันนั้นเองมีเหตุการณ์ที่ทำให้ลูกถึงกับทึ่งตะลึงอย่างเป็นประวัติการวันนั้นเองนะคือลูกสามารถขายบ้านได้ถึง5้าหลังอย่า oh. ลืมไปเจ็ล้านบาทนตะัวหลัง ท,ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีวิแววมาก่อนเลยจนลูกรู้สึกติดใจชักอเลิ t แต่นั้นในวันที่13มีนาคม2547ลูกจึงตัดสินใจมาทำบุญสร้างของพระธรรมกราพยำตัวพริสถานภายในเจดีย์พร้อมภรรยาอีกสององค์แล้วก็ติดฐานในขายบ้านได้อีกใจนั้นลูกก็เข้าไปที่โครงการพรากดทึ่งตะลึงเกลียวกลากัมาอีกครั้งหนึ่งคือ ลูกขายบ้านได้อีกแล้วครับครั้งนี้ขายได้ถึง4หลังรวมกันเป็น9หลังหลังจากนั้นไม่นานก็ขายได้อีก2หลังได้ครบตามเป้าหมายเลยม,มาถึงวันนี้ลูกต้องขอสารภาพกับคุณครูไม่อยา่อย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนลูกเราเป็นคนไม่ชอบวัดไม่เข้าใจวัด แต่หลังจากที่เข้าวัดแล้วชีวิตลูกมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆจนน้าประหลาดใจเช่นอยู่อยู่ทำบริษัทกับพิจารณาให้บ้านเดียวราคา6.8ล้านบาทหนึ่งหลังฟรีฟรีกับลูก oh. บอกเอาไปเลยอยู่ว่างหลังนี้ oh. แล้วยังไม่พอยังให้รถประจำตำแหน่งอีกหนึ่งคัน ซึ่งถ้าเทียบอายุงานแล้วลูกจะต้องทำงานนานกว่านี้มากครับถึงจะได้แต่นี่ปรากฏว่ากลับได้เร็วกว่าที่กำหนดหนอกจากนี้ทางบริษัทยังอนุมัติให้เงินสดเพื่อปลดหนี้สินของลูกอีกด้วยครับจากการเ้้วพรธรรมกายทำให้ลูกดเรียนรู้อยู่อย่างหนึ่งคือถ้าช่วงไหนลูกนั่งสมาธิมากอุปสรรคทางด้านการงานก็มีน้อย แต่หากช่วงไหนนั่งน้อยโดยลูกอ้างกับตัวเองว่างานเยอะไม่ค่อยจะมีเวลาเข้าอ้างนะช่วงนั้นไม่รู้เป็นอย่างไรดูเหมือนมีแต่อุปสรรคขมาเต็มไปหมดเลยซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงหาปริภด้พิสูจน์กับตัวเองก็ไม่อาจจะเข้าใจได้ครับพ่องลูกมาสมัยหนุ่มๆม,มีอาชีพรับจ้างขนฝิ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ท่านทำอาชีพนี้จนกระทั่งได้มาแต่งงานกับคุณแม่จึงเลิกหันมาทำอาชีพกเกษตรกรรมแต่คุณพ่อเ,เป็นคนดื่มเหล้าสูบบุหรี่มากจนกระทั่งอายุ60ปีท่านจึงตัดสินใจเลิกแต่ขณะเดีวยวกันก็รักการทำบุญท่านจะตักบาตท,ทุกเช้าบริจาคที่ของท่านเองให้สร้างวัดแต่ช่วงบรนปลายชีวิตท่านเป็นอมพพกึกแล้วก็กลายมาเป็นอัมพาตในที่สุด ทนทรมานอยู่ถึงสามปีก็จากไปคุณแม่ของลูกเป็นคนรักการทำบุญเหมือนคุณพ่อแต่หลังจากได้แต่งงานกับคุณพ่อแล้วมีลูกเดวกกันเพียงสิบคน <c oughs> จึงมีความจำเป็นต้องหารายได้มาส่งลูกๆเรียนด้วยการต้มเหล่าขาย จกนกระทั่งลูกเรียนจบพอช่วยตัวเองได้แล้วท่านก็นเลิกและคุณแม่ยังเคยสูบบุหรี่แบบยาเส้นมาระยะหนึ่งจะเลิกได้ในภายหลังแต่สุดท้ายท่านก็นานกนจากไปด้วยโรคมะเร็งปอดลูกสาวคนโตขงลูกปัจจุบันอายุ11ปีสูปีสูง145แต่น้ำหนัก53กิโลกรัม นี้ประกวดมิสอินเเวอร์ได้จัดว่าเป็นเด็กอ้วนมากแล้วตั้งแต่เกิดจนนั่งับปัจจุบันเนี่ยเขาจะปัสสาวะรถที่นอนโดยไม่รู้สึกตัวไม่ว่าจะแก้ไขอย่างไรก็ไม่หายครับส่วนลูกสาวคนเล็กอายุสามขวบสามขวบแต่เป็นโรคสามวันดีสี่วันไข้เจ็บออดออดแอเป็นภูมิแพ้ และปวดขาข้างซ้ายเป็นประจำซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรดีครับคำถามเหตุใดหลังจากทำบุญเสาแก้วภายในวันเดียวกันลูกถึงสามารถขายบ้านได้ถึงห้าหลัง,ท,งทั้งๆั้ง่ก่อนหน้านี้ไม่มีวี่แววเลยและหลังจากกลับมาจากการทำบุญสร้างองค์พระก็ขายบ้านได้อีกสี่หลังเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น แต่เป็นเพราะบุญจริงๆจ,จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งและกับทุกคนหรือไม่ครับอืมันนี้ก็ได้ศึกษามีตัวแประอะไรบ้างตัวสงกรานมือตัวสงกรานเกี่ยวกับการส่งผลของบุญครับเพราะบางคนทาบุญแต่บุญก็ไม่ได้ส่งผลทันทีบางคนทําบุญแล้วปรากฏว่า แถมเกิดเรื่องร้ายๆขึ้นมาในชีวิตทันทีซะอีกเช่นเกิดอุบัติเหตุเป็นต้นขอความเมตตาหลวงพ่ออธิบายเพิ่มเติมเ,เรื่องอนุภาพแห่งบุญที่ส่งผลในทันทีเวยครับว่ามีกลไกการทำงานอย่างไรครับ mm hmm. บุญอะไรทำให้ลูกในบ้านมาฟรีๆร,ราคา6.8ล้านมีรถประจำตำแหน่งใช้ แล้วพระกรรมอะไรถึงมีรถใช้อย่างสบายแต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตัวเองอย่างแท้จริงแล้วทำไมลูกถึงรักอาชีพนี้มากครับสามารถทํางานได้ดีทั้งๆท,ที่ไม่ได้เรียนด้านนี้มาก่อนเลยเพราะเรียนกฎหมายมาทําไมช่วงที่ลูกนั่งสมาธิมากอุปสรรคถึงน้อยแต่พอช่วงไหนนั่งสมาธิน้อยอุปสรรคกลับมากเหตุใดถึงเป็นเช่นนั้น แ้วถ้าลูกนั่งสมาธิมากขึ้นกว่าเดิมอีกจะส่งผลให้ธุรกิจ,จเจริญขึ้นได้อย่างไรลูกจะได้ไปแนะนำหมู่าตให้นั่งสมาธิกันเยอะๆเพื่อชีวิตจะได้เจริญก้าวหน้าได้วิธีการง่ายๆบุญก,กรรมใดที่ทำคุณพ่อเปนอ็นอำพาร์ตคุณแม่เป็นมะเร็งปอดคุณพ่อแม่ตายแล้วไปไหนตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างหลังจากทำบุญสาวแก้วที่ได้ท่านทั้งสองท่านมีอะไรอยากฝากมาบอกไหมครับ บุปกรรใดทำให้ลูกสาวคุณโตเป็นโรคอ้วนและปัสสาวะรี่นอนมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้และลูกสาวคุณเล็กเจ็บอดอด,อดแอดแอดปวดขาข้างซ้ายอยู่เป็นประจำส่วนตัวผมปวดหัวท้อยท,อย,ทอยและปวดกระบอกตาด้านขวามาตลอดแต่พอทำบุญแล้วมีอาการดีขึ้นซึ่งแต่ละคนต้องแก้ไขวิบากรมอย่างไรครับมีสิทธิ์หายในชาตินี้หรือไม่ครับจะได้ทาใจได้ อุปรกรรมใดทําให้ลูกรู้สึกไม่ชอบและไม่เห็นด้วยกับวัดในตอนต้นแต่ตอนหลังกลับเข้าใจลูกภรยาพร้อมกับลูกทั้งสองสร้างบรมีกมูขนะมาในรูปแบบใดครับหากต้องการติดตามสร้างบรมีกมูขนณะไปทุกภพทุกชาติจะต้องทําอย่างไรครับหลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตือนขึ้นมา าทาหีแล้วก็นำมาเล่ฟังเป็นนิยายปารัมปราจาเหตุที่ทำบุญสร้างเสาแก้วพันปีแล้วในวันเดียวกันลูกก็สามารถขายบ้านได้หาหลังโดยมีราคาหลังละเจ็ดล้านทั้งๆ้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเว้ววี่แววเลยก็เพราะบุญในอดีตและบุญปัจจุบันมารวมส่งผลพร้อมกัน บุญเนอดีคือบุญที่ลูกเคยทำทานด้วยตนเองแล้วก็ไปชวนคนอื่นมาทำกับหมู่คณะนละจ้ารวมกับบุญสร้างสาวแก้พันปีกับหมู่คณะในปัจจุบันนี้มารวมส่งผลเจ้าและภายหลังจากวันนั้นก็มาสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวอีกก็ทำห้ขายบ้านได้อีกสี่หลังเะบุญเนืนอดีดังกล่าวกับบุญปัจจุบันที่สร้างของพระธรรมกายประจำตัว มารวมส่งผลจะการที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งและกับทุกคนรเพาะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งและกับทุกคนนะจ๊าะาะมีตัวมีตัวแปรอย่างน้อยสามประการคือหนึ่งสิ่งที่เราปรารถนาหรืออัน,นีิสงที่เราจะได้นั่นแหละเมื่อเปรียบเทียกบกับกำลังบุญแล้วต้องพอเหมาะกัน เช่น,นสิ่งที่เรปาปรารถนาใหญ่กำลังบ,งบุญก็จะต้องใหญ่ตามพอเหมาะกันด้วยสองบุญอดีตท,ทางด้านน,นั้นนั้นบุญอดีตแล้วนะมีมามากขนาดไหนเช่นบางคนชวนคนนํำทานแล้วก็ทำด้วยตัวเองด้วยทำบุญด้วยตัวเองด้วยทำบุญอย่างที่ได้ตั้งใจคือถึงเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ว่าจะทำบุญไม่ลดเป้าลงมา เวลาบุญส่งผลก็จะได้สมบัติตามเป้าที่ตัวเองตั้งไว้สามบุญที่ทำในปัจจุบันได้เติมลงไปอีกจนเต็มเปี่ยมเติมบุญเก่าสมมติบุญเก่าทำมาเกือบเต็มบุญปัจจุบันทำเติมลงไปเต็มเปี่ยมในระดับพ้อเหมาะกับสิ่งที่ตัวปรารถนาถ้าบุญเก่าน้อยก็ต้องเติมบุญปัจจุบันให้มากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุญเก่าก็จะให้ผลได้เร็วกว่าบุญใหม่ บุญเก่าจะให้ผลเร็วกว่าบุญใหม่เพราะบุญเก่านั้นได้ทํางานมาก่อนล่วงหน้าเหมือนการปลูกต้นไม้ที่ได้ปลูกมานานแล้วรอคอยแต่เวลาส่งผลนะบุญเก่าเขาทํางานมาแล้วส่วนต้นไม้ปลูกใหม่ก็ต้องรอคอยนั้นหน่อยคือต้องใหม้มีให้บุญมีเวลาทํางานด้วยบุญละบาปจะรอคอยทยอยการส่งผลเมื่อได้ช่วงถ้าบุญได้ช่องก่อนก็ จะส่งผลดีถ้าบาปได้ช่องก่อนก็จะส่งผลร้ายจะชิงช่วงช่วงชิงกันอย่างเนี้ยดังนั้นในกรณีนนที่ทําบุญแล้วเจออุบัติเหตุเพราะบาปเก่าส่งผลก่อนบุญใหม่ที่จะส่งผลอย่าอย่างนี้เคลียร์ไหมเพราะบ,บ,บุญบาปบาปบุญมันชิงช่วงช่วงชิงกันอย่างเนี้ยอะไรที่มันเสียบมาก่อนเลยหน้าก่อนมันก็อันนั้นกะส่งผลก่อน ลูกได้บ้านราคา6.8ล้านบาทแล้วก็ได้รับรถประจำตำแหน่งใช้ก็เพราะบุญเก่าวที่เคยทำมารวมกับบุญปัจจุบันนังกล่าวเลยจ้ะไม่มีอะไรในโลกที่ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะได้มาฟรีฟๆทุกอย่างล้วนต้องประกอบเหตุทั้งสิ้นจึงจะมีผลคือต้องสั่งสมบุญมา ชีวิตในวัฏฏะมีแต่เหตุกับผลประกอบเหตุอย่างนี้ก็จะมีผลอย่างนี้บุญที่ได้รถมาใช้แต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตัวกับเพราะบุญที่ลูกได้เป็นกาลยานมิตรและตัวแอบได้เป็นกาลยานมิตรชวนเขามาทำบุญและตัวเองก็ได้มาร่วมถวายทานเขาด้วยคือร่วมจบกับเขาเนี่ยแต่ไม่ได้ทำเอง เช่นเชิญเขามาทำบุญแต่ตัวเองไม่ได้ทำได้แต่ร่วมจับจับพานหรือจับปัจจัยถวายร่วมกับเขาดังนั้นเมื่อบุญส่งผลจังมีรถประจำตำแหน่งใช้แต่ไม่ได้เป็นสมบัติของตนเองเ<อ>หตุที่ลูกรักอาชีพนี้และทำได้ดีตั้งๆที่ไม่ได้ศึกษาม,มาก่อนเพราะมีอุปนิสัยชอบค้าขายมาข้ามชาติมีวิญญาณนักธุรกิจบุญก่าวข้ามชาติ กระกับเป็นคนมีปัญญาเป็นคนช่างคิดช่างวางแผนมีมนุษยสัมพันธ์ดีแล้วก็มีบุญเก่าที่ทำมาแล้วเนี่ยจึงทำได้ดีจ้ะทุกอย่างไม่ใช่ว่าจะต้องประกอบด้วยบุญเก่าเป็นหลักนอกกนั้นเสริมช่วงที่นั่งสมาธิมากก็ทำให้บุญเก่ามีโอกาสส่งผลได้ง่ายคือเปิดโอกาสให้บุญเก่าส่งผลได้ง่าย บุญเก่ามาเชื่อมบุญใหม่ได้ง่ายจึงมีอุปสรรคน้อยจ้ะสมาธิทำให้เกิดปัญญาซึ่งจะทำให้เราสาม,มารถวินิจฉัยหรือค่าการอะไรต่างๆได้ถูกต้องจะคิดจะพูดจะทำอะไรเมื่อตั้งอยู่บนฐานของใจที่สบายแล้วแล้วก็ความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นง่ายกอบกับบุญเก่าใหม่ก็รวมส่งผลได้ง่ายการทำสมาธิก็คือการเปิดโอกาส ให้บุญเก่ากับบุญใหม่มาหันในมูลกันกนะจ๊ะมาเจอกันแล้วก็ส่งผลอย่างนี้ไงคุณพ่อเป็นอมภารเพราะกรรมสุราและฆ่าสัตว์เพื่อกินและขายทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลคุณแม่เป็นมะเร็งปอดเพราะกรรมสุบรีและฆ่าสัตว์ทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้าฆ่าสัตว์ทำอาหารนั่น คุณพ่อและคุณแม่ตายแล้วก็ไปเป็นภุมะเทวาสายยักษ์ระดับธรรมดาอยู่ที่หมู่บ้านภุมะเทวาสายยักษ์แห่งหนึ่งด้วยกันได้รับบุญที่ทำเสาแก้พันปีให้ก็ทำให้ท่านมีปิติเบิกบานและมีสภาพดีขึ้นกว่าเดิมทั้งที่อยู่อาศัยเสื้อปลาอาหารและทิพะยะสมบัติละจ้า ท่านทั้งสองดีใจมากที่ลูกชายคิดถึงและทำบุญอุทิศไปให้จ้ะอยากได้อีกจ้ะอยากได้อีกกระทำไปอีกลูกสาวคนโตลูกสาวคนโตมีวระจีกรรมแนอดีโดยตอนเด็กในชาตินั้นเป็นคนสวยปากสวยแต่คำพูดที่พูดผ่านปากสวยนั้นเสีย ชอบล้อเลียนและแกล้งเพื่อนที่อ้วนและปัสสาวะรถที่นอนให้เขาได้อับอายเสมอดังนั้นเมื่อการอมกรรมตามมาส่งผลยึงได้เจอปรากฏการณ์ดังกล่าวบ้างละจ้า oh. นี่คนสวย <Yeah. S 1> ลูกสาวคนเล็กเจ็บปวดแอดแอดอและปวดขาข้างซ้ายเป็นประจำเพราะกรำเนดดชอบฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเช่นบีมดตบยุงอยู่เป็นประจำ oh. อีกทั้งเคยเอาไม้ตีขาสุน,นัขจนขามกระเพก เพราะมันแอบมากินเนื้อที่ตากไว้ส่วนตัวลูกปวดหัวท้ายถอยแล้วก็บอกตากเพราะความเครียดและความกังวลในเรื่องงานเป็นหลักนะจ๊ะให้ทุกคนมันน่นสมบุญทุกบุญให้บ่อยๆมากๆแล้วก็บริหารขันมันออกกำลังกายพักผ่อนเต็มที่เดี๋ยวก็จะหายเองเลยจ๊ะที่ลูกไปชอบวัดแล้วไม่เห็นด้วยกับวัดในตอนแรกๆเพราะกําวในอดีต เป็นกรรมนิดหน่อยแค่นั้นเองในแล้วก็เป็นช่วงสั้นๆที่ลราแล้วครอบครัวได้มาสร้างบร,รมีกับหมู่คณะแบบกองสบเบียงแล้วก็กระทบกระทั่งกับสมาชิกบางคนของหมู่คณะในบางช่วงก็เลยเกิดก็เลยเกิดอาการเบื่อหมู่คณะแล้วก็คิดว่าไม่อยากจะมาสร้างบร,รมีร่วมกันอีกแต่ก็เป็นเพียงช่วงสั้นๆ,ๆแล้วก็ไม่ได้ทําอย่างที่ตัวคิดคืออยู่ในระดับความคิดไม่ได้อยู่ในระดับของการกระทา มื่ออารมณ์ดีแล้วก็กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะใหม่เหมือนเดิมผังนี้ยังติดตัวมานิดหน่อยอาจย์เอออะไรนิดอะไรหน่อยนีย่รู้สึกมันมันเซตโปรแกร,รมไม่หมดเลยคอยจังหวะในการส่งผลนั่นนัเองหากลูกและครอบครัวอยากจะสร้างบารมีไปกับหมู่คณะให้ได้ดตลอดนั้นลูกและครอบครัวจะต้องสร้างบาร,รมีสม่ำเสมอและติฐานกำกับ ให้ติดตามไปสปร้างบารมีกับหมูคนะ่คณะไปทุกพบทุกชาติตราก็ตั้งถึงที่สุดแห่งธรรมและเมื่อละโลกแล้วให้ไปดูสิธ์บุรีวองบนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า Belief in cause and effect means belief in the law of karma.